สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ฝ่าย Channel ชัยมงคลนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมารับชมการเปิดราคาเช่นเคยครับ หลังจาก ช่วงหลังสงกรานต์นะครับ ผ่านไปครับเป็นช่วงที่ พี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ กับต่างจังหวัดนะครับฝ่าย Channel ชัยมงคลก็ พัก ระยะไว้นะครับ เพราะว่ากลัวการระบาดของโรคโควิดนะครับ วันนี้ก็เพิ่งออก ถ่ายทำนะครับ ฝากไว้นะครับ นี่คือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม นะครับ ท่านที่อยู่ในเขตนครสวรรค์นะครับ อุทัยธานีนะครับ สนใจถ่ายคลิป อ่าเปิดราคาครับ ก็ add ไลน์กันเข้ามานะครับ วันนี้มีเปิดแม่หนึ่งนะครับ กับอีกลูกสองตัวนะครับ สามชีวิตพร้อมในท้องด้วยนะครับ มีหลอดมีใบนะครับ วันนี้ก็โอ้โห น่าสนใจนะครับ <coughs> คุณป้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
จ้า
รบกวนแนะนำตัวหน่อยครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อ ชื่อเขียด บ้านหนองไผ่จ้ะ
อ่ะ อยู่หมู่อะไรนะครับ
อยู่หมู่เก้าจ้ะ
ชื่อบ้าน
บ้านหนองไผ่
บ้านน้องไผ่
อยู่หมู่เก้า
อ่าตำบลอะไรครับ
ตำบล เขาชนกัน
อืม
จัง
อำเภอ
อำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
อ๋อ วันนี้จะเปิดแม่นี้เนาะ
จะเปิดแม่สวยเนี่ยจ้ะ
แม่ แม่นี้ชื่อสวยใช่ไหมครับ
แม่สวยจ้ะ
อืมแม่สวยวัดตะกี้ได้ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
สามสิบเอ็ดนะ
ร้อยสามสิบเอ็ดเนาะ
ร้อยสามสิบเอ็ดอ่า
ส่วนสูงร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ
จ้ะจ้ะ
อ่าแม่สวยเนี่ย พอรู้ไหมครับว่าให้ลูกกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
ห้าตัวนี้จ้ะ
ประมาณห้าตัวคือคือห้าตัวในท้องเนาะ
ประมาณห้าตัว ห้าตัวในท้องจ้ะ
อ๋อแล้วแล้ว อ่าอยู่ในท้องเนี่ยทับอะไรไว้
ก้าวเจริญจ้ะ
ก้าวเจริญมี
ก้าวเจริญ
มีใบไหม
มีใบจ้ะมีใบมี
มา เดี๋ยวเดี๋ยวขอใบหน่อย
มี ขอใบหน่อย
<coughs> เดี๋ยวนะครับ วันที่ผสมนะครับ วันที่ หก เอ่อวันที่หกเดือนสามนะครับหกห้า มาถึงวันนี้ก็ประมาณสักเดือนกว่าๆแล้วครับ ผ่านรอบไปแล้วนะครับ ประมาณเกือบเกือบรอบที่สองแล้วเนาะ อ่าส่วนพ่อ ก็เป็นก้าวเจริญนะครับ นี่ แล้วเคยเคยเห็นน้ำไหลๆออกไหม
มีจ้ะ
มีเนาะ
มีจ้ะ
อ่าถ้ามีก็คือติดนะครับ
จ้ะ
อ่าแม่สวยนะครับ สูงที่ร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ให้ลูกไปแล้วตัวในท้องถ้าติดก็คือตัวที่ห้านะครับ
จ้ะจ้ะ
แล้วก็พร้อมลูกเพศผู้ใช่ไหม
แม่ผู้สองตัวจ้ะ
อ่าสองตัวนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ แล้วจะเปิดเท่าไหร่ครับอ่าสามชีวิตเนี่ย
สองแสนสองจ้ะ
สองแสนกับอีกสองหมื่นใช่ไหม
จ้ะ
ราคานี้ต่อรองได้เนาะ
จ้ะต่อรองได้จ้ะ
ช่องเขากว้างดีครับช่องเขาเปิดกว้างดี
กินเก่งไม่ต้องกลัว
เลี้ยงง่ายไหม
เลี้ยงง่ายจ้ะ กินง่ายเชื่อง
มีอ่องสองอ่องนะครับมีอัตลักษณ์มีอ่องสองอ่องแล้วครับ
จ้ะ
แข้งขาดีนะครับเล็บ อ่าใหญ่ สั้นนะฮะกลมอ่าคุณป้าลองลองจูงมาทางนี้หน่อยได้ไหมจูงมาหน่อยเดินหน่อย
มาลูกมาสวยมางี้ลูกมาเดินหน่อย ไม่ยอมเดิน <laughs> ไม่ยอมเดิน
ไม่ยอมเดินไม่เป็นไรครับ
โชว์หน่อยดิ ก็ดูเฉยลูก
เล็บสั้นนะครับเล็บสั้นดีครับ แข้งขาดี หางไม่ดอกเนาะ
จ้ะหางไม่ดอก อืมเหงือกตัวยังใหญ่ค่ะ
หางไม่ดอกนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วลูกยาวจ้ะ อ่าหางไม่ดอกครับ อยู่ในท้องนี่ผ่ารอบไปแล้วสองรอบ ก้าวเจริญนะครับ
ก้าวเจริญ
สำหรับขวัญนะครับของแม่สวยนี่ก็จะมี อยู่ฝั่งนี้ขวัญหนึ่งนะครับอยู่ฝั่งนี้ขวัญหนึ่งตรงข้ามนะครับ ยกยกหน้าขึ้นหน่อยได้ไหมป้ายกหน้าขึ้นหน่อยเออ อย่าลูกอย่าอย่า
ยอลูกยอ
ส่วนอยู่ลำตัวนะครับก็จะมีขวัญอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ อยู่ตรงสะบักนี่ก็มีอยู่ตรงนี้ครับ รังนมนะครับมีอยู่สี่เต้านะครับ อ่าเต้านมก็ยาวดีครับ รังนมดีนะครับ
มันอะไรมันอยู่บนหลัง
<coughs> ลูกเขาตัวไหนครับป้า
ตัวผู้โน่นตัวโน้นไม่ใช่ตัว
ตัวนี้เนาะ
จ้ะ
ส่วนลูกตัวนี้มีชื่อไหมครับเนี่ย
โชคจ้ะ
เจ้าโชคเนาะ
เจ้าโชค
อายุเท่าไหร่ครับ
สองปีแล้ว
สองปีแล้ว ตัวนั้นคือน้องเขาใช่ไหมครับ
จ้าน้อง
น้องนี่มาเกิดที่นี่ใช่ไหมครับ
มาเกิดที่นี่จ้ะ
ควายตัวนี้มาอยู่กับป้าได้กี่เดือนแล้วครับ
ร่วมปีแล้วนะห้าเดือนหกเดือนแล้วมั้ง
ห้าหกเดือนแล้วใช่ไหมป้าได้มาจากอำเภอไหนครับ
อำเภออำเภออะไรบุญ ทับทัน
อ๋อได้มาจากทับทันอุทัยธานีนะครับ
ทับทันอุทัยธานีจ้ะ บ้านอะไรนะที่พูดเมื่อกี้เนี่ย
ตัวนี้ชื่อเจ้าโชคนะครับอายุสองขวบ
เจ้าโชค
ถ้าท่านไหนสนใจนะครับเอาไปเช็คสัตว์นะครับตัวนี้พร้อมแล้วนะครับ ตัวนั้นก็คือน้องเป็นเพศผู้เหมือนกันครับ ได้ได้ประมาณสักกี่เดือนแล้วนะน้อง
ห้าเดือน
ห้าเดือนแล้วครับ เป็นพ่อพ่อคุมฝูงนะครับทับไว้
พ่อฝูงจ้ะ
นี่นะครับมารวมกันแล้ว
มารวมกันละ
<coughs> อย่าลูกอย่าอย่าตกใจ
โชค
เออตกใจตกใจ
โชคลูกโชค
สามชีวิตนี้นะครับสองแสนสองหมื่นนะป้าเนาะ
จ้ะ
สองแสนสองหมื่นนะครับท่านผู้ชมครับ
สี่ทั้งในท้องอ่ะ
อ่าอยู่ในท้องก็มีนะครับก้าวเจริญ
เออ
อ่า
รวมกันแล้วนะ
คิดว่าติดนะครับคิดว่าติดแน่นอนเพราะว่า
ติดมันมีน้ำ
อ่าป้าบอกว่ามีน้ำ
ขาวๆอ่า
มีน้ำใสๆไหลออกมาเนาะ
จ้ะ
ป้าเชิญทางนี้นะครับ <coughs> เบอร์โทรศัพท์ป้าเบอร์อะไรนะครับ
โอ้จำไม่ได้แล้วบุญบอกแม่บอกเขาที่แล้วลูก
เดี๋ยวลงมาให้ใต้คลิปนะครับ
จ้ะ มันคุ้นน่ะมันมันคุ้น
อืม ป้าเดี๋ยวเดี๋ยวยืน ยืนทางหน้ามาทางนี้เออนั่นเนี่ย
ภูควายนะ
สองแสนสองหมื่นครับท่านผู้ชมครับเบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิปนะครับ พอดีป้าจำเบอร์ไม่ได้ อ่าทวนใหม่นะครับส่วนสูงของแม่สวยเนี่ยร้อยสามสิบเอ็ดนะครับให้ลูกแล้วห้าตัว อยู่ในท้องก้าวเจริญนะครับผ่านสองรอบแล้ว แล้วก็พร้อมลูกเพศผู้ตัวใหญ่นะครับอายุสองขวบ กับตัวเล็กอายุห้าเดือนนะครับ เป็นเพศผู้เหมือนกันนะครับสามชีวิต สี่หัวใจนะครับอยู่ในท้องหัวใจหนึ่งนะครับ สองแสนสองหมื่นบาทนะครับสนใจก็โทรมาหา อ่าเป็นเป็นเบอร์ของใครนะ ของแม่เนาะ ชื่อป้าเขียดนะครับ
จ้าป้าเขียด
อ่าสนใจก็โทรมาที่ป้าเขียดนะครับ อ่าต่อรองได้นะครับ ต่อรองได้
ต่อรองได้จ้ะ
เดี๋ยวจะพาไปชมอีกสองตัวนะครับ
ท้อง
ตัวนี้มีชื่อไหมครับเนี่ย
แม่ซับ
ชื่อแม่ซับนะครับแล้วลูกชื่ออะไรครับ
แม่เพิ่ม
ลูกชื่อเพิ่มแม่ชื่อซับนะครับ อยู่ในท้องมีไหม
มี ทับแล้ว
ท้องอะไรอยู่ครับ
ท้องพ่อคุ้มฝูงแต่ของเขาว่าเขาพ่อเขาใหญ่เขาบอก
อ๋อท้องท้องมาจากเอ่อที่ที่ที่ไปได้มานะเป็นพ่อฝูงนะครับ
จ้ะ พ่อฝูงพ่อคุ้มฝูง
ควายลัดยาวเนี่ย
ควายลัดยาวของอะไร มาจากเหล่ากำนันโฟสเนี่ยเขาบอกอ่ะ
มันโพสอ่ะลัดยาวอ่ะ
เนี่ย
อ๋อ
แม่เนี่ยเขาเอาไปเนี่ยแม่นู้น แม่นู้น
ได้ได้มาจากเขตลาดยาวใช่ไหม อ๋อเป็นควายลาดยาวนะครับอำเภอลาดยาวนครสวรรค์
เขาเอาไปชัยนาทควายลัดยาวจากไปชัยนาท
อ๋อ <laughs> อยู่ในท้องประมาณกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
โอ้ได้สองสามเดือนไม่อยู่แล้วเนาะเรามาเนี่ยเนาะ
สามเดือนกว่าแล้วครับ
ประมาณสามเดือนกว่านะครับลูกเพศลูกติดก็เป็นเพศเมียนะครับ
เพศเมีย
เป็นเพศเมียควายตัวเนี้ยจุดอยู่ในท้องเป็นตัวที่สองเนาะ
จ้ะ
ตัวที่สองนะครับ อ่าตัวนั้นก็คือลูกตัวแรกของเขา
นั้นลูกห้างมา
ลูกห้างนา
เนี่ยนะ ลูกใหญ่ห้างนาใช่ไหมเนี่ย
ลูกใหญ่ห้างนา
อ๋อแล้วแล้วมีหลอดมีใบไหม
หลอดใบ ไม่มี
เหรอ
ซักเปียกกระเป๋าเปียกหมด
แต่แม่ทำเปียก
อืม
อ๋อตอนตอนไปซื้อน่ะได้อยู่
ได้อยู่
มาครับ
แต่มาทำเปียก
ทำเปียก
เปียกซักกระเป๋าเปียก
<laughs> ตัวนี้นะครับเป็นลูกใหญ่ห้างนานะครับ เป็นเพศเมียนะครับอายุประมาณสักขวบได้อยู่ครับ
ขวบฝา
อ่า อยู่ในท้องก็สามเดือน สามเดือนละ เป็นพ่อฝูงนะครับ
สูงร้อยสี่สิบนะ
ตอนนี้นะ
ถึงไหมลองเอามาวัดดิ เมฆลองเอามาวัดดิ มันได้ไหม
อ่าลองวัดดูซิว่าสูงเท่าไหร่แต่
สิบมันวัด
อืม
วัดตรงไหนมันนะ
นั่นนะตั้งแต่ขายันนู่นน่ะ
เผื่อท่านผู้ชมสนใจเขาถามมานะครับแต่ว่าแม่นี้ยังไม่ได้เปิดนะครับแต่ว่าให้ชม
ให้ชมให้เปิด
อ่าลองลองดึงดึงดึงมาตรงเสมอกันนี่ครับ
อู้แม่งก็ลื่น
ดึงมาตรงเสมอกันแล้วแล้วก็วัดดูสิ
มาลูกมามามาตับมา มาตรงเสมอเสมอเนี่ยลูก
เออ อ่า
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ไหมไม่ถึงอะ
ไม่ถึงครับประมาณสามสิบ สามสิบห้าครับ
เออทำไมเขาว่าเจ้าของเขาว่าถึงอะ
มันไม่ถึงเดี๋ยวมาดูมาดู
ดูข้างหลังนะถึงไหม
ข้างหลังข้างหลังนี่เกือบถึงครับร้อยสี่สิบ
อืม
เออ แต่ข้างหน้าเนี่ยได้ร้อยได้ร้อยสามห้า
อืม
ไหนแกวัดหน่อยดิ
เนี่ย
เออข้างหลังข้างหลังวัดหน้าดิ
เอาลองลองวัดข้างหน้าใหม่สิครับ
ข้างหน้า
เห็นไหม
เนี่ย
ไหนร้อยสี่สิบอยู่ไหนอะ
เนี่ย
นู่นข้างบนนู่นเออ
อ๋อประมาณสามสิบ
ไม่ถึงอะบูนไม่ถึงอะลูก
สามสิบห้า
อืมไม่ถึงตั้งคืบนึงน่ะ
ร้อยสามห้าครับร้อยสามห้า
อืมเนี่ย
แต่เขาจะโตไปอีกนะเขายังไม่หมดนะ
ใช่เขาบอกเขาจะโตอีก
อ่าเขายังไม่หมด
ควายสาวนะแม่
ครับครับ
เออแต่เขาบอกมันจะถึงอีกนะลูก
ควายนี่ควายดูเขาควายสาว
แม่ซับนะครับนี่แม่นี่นี่นี่ลูกลูกชื่อเพิ่มนะครับเพิ่มทรัพย์สองตัวในชื่อเพิ่มทรัพย์นะครับ อ่า สนใจราคา อ่าถ้าโทรมาคุยเรื่องนี้เรื่องราคาได้ไหม
ยังไม่ปล่อยเบอร์แม่นี่เขายังไม่ปล่อย
อ่าแม่นี่ยังไม่ปล่อยนะ <laughs> ยังรักอยู่
ยังรักอยู่ เจ้าของก็ยังรักเขาอยู่
<laughs> ครับครับ
จ้ะ
เอาละท่านผู้ชมครับแม่ทรัพย์กับแม่เพิ่มนะครับเป็นแม่ลูกกันนะครับเป็นเพศเมีย อ่าอันนี้ก็คือยังไม่ได้บอกนะครับ
ยังไม่เปิด
แต่จะเปิดแม่นี้นะครับพร้อมลูกนะครับสามชีวิต
เปิดแม่นะลูก
สองแสนสองหมื่นนะครับท่านผู้ชมครับอยู่ในท้องของแม่
โลก
ก็คือก้าวเจริญนะครับได้ประมาณเดือน เดือนกว่าๆนะครับ นี่ อ่างดีครับตัวนี้ เล็บดีครับเล็บสั้นใหญ่
มัดตรงนั้นเหรอเออนะมัดต้นนู้นเลย
เมาของขึ้นรถเร็ว
เอาตังค์ไปเอาของขึ้นรถที่ลูก จะรีบไปขายของไป ไอเป็นกุ้ง
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ฝ่ายชนะชัยมงคลครับ ก็ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับคุณป้าสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ